สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรดา ชาแนลค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปั้นพระพุทธรูปอีกค่ะ พระพุทธรูปนี้คือแบบนี้ค่ะ อันนี้ฝีมือหลวงพ่อปั้นค่ะ นี่หลวงพ่อเขาจะให้พวกเราปั้นอีกทั้งผลไม้ทั้งเอ่อปางชนะมารแล้วก็ปางเอ่อปางสมาธิค่ะ นี่ค่ะ สาวๆนักปั้นของเราค่ะ นี่ค่ะ
มือศิลปะ
นี่ค่ะ สาวๆนักปั้น อันนี้เราจะปั้นปางอะไรคะพี่อิน
ปางอะไรก็ไม่รู้
ปางชนะมา
ปางชนะมาร
ร อันนี้คือปางชนะมารค่ะ
ชนะหมดเลยปาง อโหสิหรือเปล่า
นะ อ่ะหนูลิลลี่ปางเลยลูก
ปางอโหสิหรือเปล่าคะ
ปางอะไรคะ
นี่
ปาง
มีมงคล
ปางสมาธิ
เอาปางสมาธิปางมา
ใช่ไหม อันนี้ลิลลี่ปั้นปางสมาธิค่ะ นี่ค่ะ
โลปางอะไรดีอะปางกล้วยน้อย
สาวน้อยลิลลี่ เป็น teacher ดาด้วยค่ะ สอนทำเอ่อ YouTube แล้วก็อะไรนะทำอะไรเขาเรียกโลโก้ ออกแบบโลโก้ YouTube ให้ดาค่ะ
ของเราทำไม ทำไมนะเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะแล้วมันปิดกั้น
อ่าเดี๋ยวค่อยพูด อันนี้เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่อลิลลี่ปั้นอะไรคะ
ปางกล้วย
ปั้นกล้วย <laughs> ปั้นกล้วย ใครให้ปั้นคะกล้วยเนี่ย
บอกไม่ถูกบอกไม่ได้
<laughs> อันนี้คุณพี่พี่ตุ๊กตา
ค่ะ
ปั้นอะไรคะ
กล้วยค่ะ
ปั้นกล้วย
กล้วยกล้วย
อุ้ย กล้วยของพี่ทำไมมันหางตรงนี้ยาวจังอ่ะ
กล้วย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่า
<laughs> กำลังตกแต่งใช่ไหมคะ
กำลังตกแต่งอยู่
ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไม้
กล้วย วันก่อนนี้เราเราปั้น แต่ว่าไม่โอเคค่ะ เราก็เลยมาเกลาให้ใหม่
แก้ไข
มาเกลาก้นเอ้ย
เกา
เกลาก้น <laughs> เกลากล้วย
เกา
ให้ให้ให้ดีขึ้น
ไม่ได้เกานะไม่ได้เกา
เกลาเกลา
เกลา
ใช้ว่าเกลา
เราเรา
แล้วคุณพี่พรหลบทำอะไร ไม่มีทางรอด ไม่มีทางรอด
นี่ นี่ลูกแรกที่เราทำ
คุณพี่พรมาแก้ไขกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ลูกแรกที่เราทำนะเนี่ยเนี่ยลูก
เกาให้สวยงาม
ค่ะ
แรกที่เราทำนะเนี่ย
เราจะมาทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะเอาไป
อ่า เสร็จแล้ว
ไปเคลือบให้เราอะค่ะ
โอ้
แล้วแล้วมันจะต้องเป็นเป็นกล้วยหวีที่เป็นกล้วยที่เป็นมีประวัติศาสตร์ ร่วมด้วยช่วยกันเราปั้นครั้งแรกในฝีมือของพวกเราค่ะ
ไม่ไม่ต้องสั้นกว่านี้ใช่ไหม
ขอให้พี่หินทำให้สำเร็จนะคะ อนุลิลลี่ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามค่ะเดี๋ยวเราจะ ปั้นกันให้เสร็จวันนี้ให้เรียบร้อย
ต้องปั้นให้เฉลิมพลก็เฉลิมพลนามสกุลชนะ
นี่มันนั่นไปใช่ไหม
เออคุณเหลิม
มันยาวไป
นี่ค่ะ
นามสกุลชนะมา
ใช่ไหม
คุณคุณชื่อไอ้นามสกุลชนะมาใช่ไหม
ชนะมา เฉลิมพลชนะมา
ติดตามค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะปั้นกัน
พี่แอมก็จะตามใจ
ขอบคุณในการติดตามนะคะขอบคุณค่ะติดตามค่ะเรา จะปั้นกันจนถึงเย็นเลยค่ะ
มันก็ได้ เนี่ยมันดูเติมไหมมันเรื่อง อ่า มันรีบเติม เดี๋ยว มันยังไม่ทันสกุลที่แตกนะ คือไปให้หลวงพ่อวัดน้อยก็ตั้งชื่อตั้ง แล้วดูก็ กลับเขตต่อไต้หวัน อีกปีนึงกลับ ไปที่เขตมันยังไม่ให้เรานามสกุลมาบอกว่านู่นนี่อ่ะ
เมื่อก่อนมันคือได้แซ่
แซ่
แซ่แซ่อะไร
แซ่โอ แซ่โอจะอยู่บ้านหม้อจะเป็นพวกกลุ่มนำเข้า ทำพวก เอ่อขนมจีนอะไร
แซ่ตั้งเนาะ
คนแซ่โอจะทำพวกทองเยอะพวกแกะสลักงานฝีมือ
แซ่โหอะ
ฮะ
แซ่โห
แซ่โหมันคนละแซ่จิ๋วไม่ใช่แซ่จิ๋ว
ไอ้หลัง
อืม
อันนี้มันเป็นตัก
เช่นกันในการติดตามสวัสดีค่ะ